รีวิว โอ้ <laughs> ครกกับสาก ขอโทษนะแม่ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลย เปิดครัววันนี้ เปิดเตาก่อน Pork stock. So we're gonna make อ่อม ปลาร้าต้องเข้านะคะ เมกะเชฟต้องเข้านะคะ มันยังไม่ครบ โอเค มันขาดข้าวคั่ว ต้องใส่ข้าวเปลือกลงไปด้วยนะคะ อีสานแท้ๆ เป็นเม็ดๆเลย เอาไม่ใช่ ข้าวคั่ว ต้องใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะคะ มิกกี้ณไทยชามสอนมา ต้องให้มันแบบน้ำตาลน้ำตาลเลยอะเหมือนแบบกึ่งจะไหม้เลย แต่เมื่อวานเนี่ยทำแล้ว Today it was overcooked. It's burned. It's not just overcooked. So today it should be alright. Just nice and golden. And it smells like popcorn. Nice and beautiful. Yummy, yummy, yummy. โอ้จะชนประตู <laughs> กินข้าวด้วย ตัวผอมเหลือเกิน กินกินเยอะแล้ว กินเยอะมากด้วย แล้วก็กินแต่ของดีๆ กับบรรยากาศดีๆด้วย กินแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องผอม ขอบใจนะ อือหือ